ถ้าบนพื้นดินมี Stormtrooper ในอวกาศก็มี TIE Fighter นี่แหละครับที่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งของ Empire
พวกมึงจะตาย กูจะฆ่าพวกมึงกับปืนอวกาศ
วันนี้เรามาพูดกันถึงยานในซีรีส์ TIE นี้ในยุคสมัยของ Empire เท่าที่มีในแคนนอนปัจจุบันกว่า 20 รุ่นกันครับ นี่คือ Hyperspace Tales TIE Fighter เราเริ่มที่ยานต้นตำรับกันก่อนเลยครับกับ TIE Fighter ยานรบ Starfighter มาตรฐานสำหรับกองทัพของ Empire TIE Fighter ถูกออกแบบมาให้เป็นยานรบที่จะออกจากตัวยานใหญ่อย่าง Star Destroyer หรือจากฐานทัพ จึงไม่จำเป็นต้องมี Hyperdrive สำหรับเดินทางระยะไกล และด้วยความเป็นยานที่ถูกผลิตเป็นจำนวนมากด้วยราคาต่ำ จึงไม่ได้มีการติดตั้งเกราะพลังหรือแม้กระทั่งระบบอากาศทำให้นักบินของ TIE Fighter ต้องสวมหน้ากากออกซิเจนตลอดเวลาขับยานครับ แต่เนื่องจากไม่มีทั้ง Hyperdrive เกราะพลังหรือระบบอากาศทำให้ยาน TIE Fighter มีน้ำหนักที่เบาและบินได้รวดเร็ว นักบินของ TIE Fighter นั้นภาคภูมิใจที่ยานไม่มีเทคโนโลยีดังกล่าว เนื่องจากพวกเขามองว่ามันเป็นเครื่องมือของคนที่ขี้ขลาด แต่มันก็ทำให้นักบินของ TIE Fighter นั้นมักตายภายใน 1 ปีตั้งแต่เขาได้เริ่มขับยาน TIE Fighter เป็นยานที่ได้พัฒนาต่อมาจากดีไซน์ของยาน V-Wing และ Jedi Interceptor ที่ใช้ในสมัยปลายสงคราม Clone Wars TIE Fighter และยานในซีรีส์ TIE ทั้งหมด ผลิตโดยบริษัท Sienar Fleet Systems และคำว่า TIE ย่อมาจากคำว่า Twin Ion Engine ตามเครื่องยนต์ของยานที่ให้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ครับ TIE Advanced ในระหว่างการพัฒนายาน TIE Fighter ทางบริษัท Sienar ได้มีการทดลองออกแบบ TIE เวอร์ชันพิเศษควบคู่ไปด้วย โดยเป็นการพัฒนาต่อจากยาน Sith Infiltrator ที่เราเห็น Darth Maul ใช้ใน Phantom Menace จนกลายมาเป็น TIE Advanced ซึ่งเป็นยานที่มีขนาดใหญ่กว่า TIE Fighter ทั่วไป และมีการติดตั้ง Hyperdrive เกราะพลังและระบบอากาศเพิ่มเข้ามา TIE Advanced นี้เท่าที่เรารู้มี 3 เวอร์ชันด้วยกันคือ V1 X1 และ X7
The Sienar Systems Advanced TIE Starfighter.
สำหรับ V1 นั้นเป็น TIE Advanced ที่มักถูกเลือกใช้โดยเหล่า Inquisitors และมีเอกลักษณ์คือปีกยานหรือ S-foil ที่พับได้ บวกกับโซลาร์เซลล์ที่มีอยู่แค่ด้านในปีกเท่านั้น ต่างกับยาน TIE อื่นๆที่มักมีแผงโซลาร์ทั้งด้านในและด้านนอกของปีก ส่วนเวอร์ชัน TIE Advanced X1 นั้นเป็นยาน fighter ประจำตัวของ Darth Vader ที่เราเห็นเขาใช้ตั้งแต่ 4BBY ไปจนถึงการต่อสู้บน Death Star แรกและหลังจากนั้นอีกครับ ยาน X1 นี้สามารถใช้งานใต้น้ำได้ด้วย และมีเทคโนโลยีเกราะพลังพิเศษที่เวเดอร์นั้นมักใช้เวลาในการจูนอยู่เสมอ และเวเดอร์ยังปรับห้องนักบินให้เข้ากับชุดเกราะของเขาด้วยครับ ส่วน TIE Advanced X7 นั้นเป็นยานเวอร์ชั่นต้นแบบที่สุดท้ายถูกพัฒนาไปเป็น TIE Defender ครับ TIE Interceptor TIE Interceptor เป็นยานเวอร์ชันเหนือกว่าของ TIE Fighter ครับ TIE Interceptor ถูกออกแบบให้บินได้เร็วขึ้นและมีพลังยิงที่สูงขึ้น โดยยึดการออกแบบปีกใหม่มาจากยาน TIE Advanced X1 ของ Vader ด้วยความที่เป็นยานใหม่ที่ทรงพลังกว่า Empire เลยมักจะคัดนักบินที่มีฝีมือสูงให้บินยานนี้ โดยในช่วงการต่อสู้บนดาวเอนดอร์ ยาน TIE Interceptor นี้คิดเป็นประมาณ 20% ของยาน fighter ฝั่ง Empire ครับ ส่วนตัวแล้ว TIE Interceptor เป็นยาน TIE ที่ผมชอบที่สุดทั้งในเรื่องของฟังก์ชันและดีไซน์เลยครับ และเป็น choice แรกที่ผมเลือกเวลาเล่นเกม Squadrons ด้วย ถ้าเพื่อนๆมียาน fighter ไหนที่ชอบเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ TIE Bomber ตามชื่อเลยครับ TIE Bomber เป็นยาน TIE ที่เน้นใช้ทิ้งระเบิดหรือยิง missile และโปรตอนตอร์ปิโด ความแตกต่างที่ชัดเจนจาก TIE Fighter ทั่วไปคือตัวยานมี 2 ห้องด้วยกัน 1 ห้องสำหรับนักบินใช้บังคับยาน และอีก 1 ห้องสำหรับยุทโธปกรณ์ต่างๆ TIE Bomber มักถูกเลือกใช้ในภารกิจที่ต้องโจมตีภาคพื้นดินหรือยานขนาดใหญ่ ดังที่เราเห็นถูกใช้โจมตีพื้นผิวอุกกาบาตเพื่อขับไล่ยาน Millennium Falcon ใน Empire Strikes Back และใช้ปูพรมทำลายดาวแมนดาลอร์ในเหตุการณ์ Night of Thousand Tears ด้วยครับ TIE Bomber ยังมีเวอร์ชันที่ดัดแปลงห้องเก็บยุทโธปกรณ์เป็นห้องสำหรับบรรทุกผู้โดยสารอีก 2 เวอร์ชันด้วยครับ เวอร์ชันแรกคือ TIE Boarding Craft ที่สามารถรองรับได้ถึง 20 ผู้โดยสาร และมักใช้ในการเคลื่อนย้าย Stormtrooper ระหว่างยานใหญ่กับดวงดาว หรือยานใหญ่ด้วยกันเอง อีกเวอร์ชันคือ TIE Command Shuttle ที่ใช้เคลื่อนย้ายบุคคล VIP อย่างเช่นกัปตันนีด้าในหนัง Empire Strikes Back TIE Brute TIE Brute เป็น TIE Fighter ที่เน้นขยายพลังการยิงด้วยการเพิ่มโมดูลปืนข้างห้องนักบิน และเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวยาน TIE Brute ยังมีระบบอากาศและสามารถบรรทุกนักบินคนที่ 2 เป็นพลปืนช่วยควบคุมอาวุธได้ด้วย เราเห็นยานนี้ในหนังโซโลครับ TIE Defender แฟนๆ Rebels น่าจะคุ้นเคยกันดีกับ TIE Defender ยาน TIE หน้าตาแปลกที่เป็นโปรเจกต์ของ Grand Admiral Thrawn บนดาวลอทัล ยาน TIE Defender ถือเป็นยาน fighter ที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งของ Empire ด้วยความเร็วและพลังยิงที่สูงกว่ายานทั่วไป รวมถึงสามารถทำหน้าที่เป็นยานทิ้งระเบิดได้ด้วย ทำให้ TIE Defender เป็นยานที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลายรูปแบบ ตัวยานยังติด Hyperdrive และเกราะพลัง แต่ไม่มีระบบอากาศ ทรอนได้รับการสนับสนุนการพัฒนา TIE Defender หลังจากโปรเจกต์การสร้าง Death Star นั้นล่าช้าจากการบริหารของเครนิก ครั้งหนึ่งดาร์ธเวเดอร์ในขณะทำงานร่วมกับทรอนยังเคยได้ใช้ยานนี้ในการต่อสู้ ซึ่งเวเดอร์ประทับใจใน TIE Defender นี้มาก ถึงขั้นบอกกับทรอนว่าเขาจะชื่นชมให้พาลพาทีนฟัง เวเดอร์ยังให้คำแนะนำในการปรับปรุงยานนี้ ซึ่งทรอนนำไปใช้ในการพัฒนารุ่นต่อๆไปด้วยครับ แต่โปรเจกต์พัฒนา TIE Defender นี้ต้องหยุดชะงักไปหลังจากโรงงานบนโลทาลถูกทำลายในภารกิจช่วยเหลือเฮราซินดูล่าและทุนสนับสนุนถูกโยกย้ายไปลงกับโปรเจกต์ Death Star แทน จริงๆ แล้วทาคินสัญญากับทรอนไว้ว่าหลังพัฒนา Death Star เสร็จ เขาจะกลับมาสนับสนุนโปรเจกต์ TIE Defender นี้ต่อ แต่เนื่องจากทาคินตายและทรอนหายตัวไปเสียก่อนทำให้โปรเจกต์นี้ต้องยุบไปครับ TIE Striker เราเห็นยานนี้ในการต่อสู้บน Scarif ครับ TIE Striker เป็นยานเวอร์ชันทดลองที่แม้จะบินในอวกาศได้ แต่จุดประสงค์หลักคือการต่อสู้ในชั้นบรรยากาศ ด้วยลักษณะที่ค่อนข้างแตกต่างจาก TIE Fighter ทั่วไปทำให้ TIE Striker นั้นสามารถบินในชั้นบรรยากาศได้เร็วกว่า และออกตัวจากภาคพื้นได้ดีกว่า ยานยังบรรจุระเบิดโปรตอนสำหรับโจมตียานพาหนะภาคพื้นดินโดยเฉพาะอีกด้วย TIE Striker เป็นหนึ่งในไม่กี่ยานที่ทั้งกองทัพบกและทัพเรือของ Empire เลือกใช้ครับ TIE Reaper อีกหนึ่ง TIE ที่เราเห็นบน Scarif ครับ TIE Reaper ไม่ใช่ยาน fighter แต่เป็นยานสำหรับบรรทุกทหารที่เน้นพากลุ่มทหารความสามารถสูง เพื่อลงจอดท่ามกลางการต่อสู้โดยเฉพาะ อย่างที่เราเห็นใช้บรรจุ Death Trooper ใน Rogue One ครับ ยาน TIE Reaper จึงมีครบทั้ง Hyperdrive เกราะพลังและระบบอากาศ Outland TIE Outland TIE น่าจะดังที่สุดจากการเป็นยานของ Moff Gideon ที่เราเห็นในซีรีส์ Mandalorian ครับ ดูเผินๆหน้าตาไม่ได้ต่างจากยาน TIE Fighter ทั่วไป ยกเว้นปีก S-Foil ที่พับได้ เพื่อให้สามารถจอดยานในพื้นผิวได้หลายประเภท และนักบินสามารถออกจากตัวยานได้รวดเร็ว Outland TIE เริ่มมีการผลิตโดยการดัดแปลง TIE Fighter ที่มีอยู่ หลังจากฝั่ง Empire เริ่มสูญเสียพื้นที่ให้กับฝั่งกบฏ และต้องการยานที่สามารถบินไปจอดยังที่ต่างๆ ได้มากขึ้น เนื่องจาก TIE Fighter ทั่วไปนั้นถูกออกแบบมาให้จอดในโรงเก็บยานเท่านั้นครับ นอกจากที่กล่าวมาแล้ว Empire ยังมียานอื่นในซีรีส์ TIE อย่างเช่น TIE Phantom ยาน TIE ที่ติดอุปกรณ์พรางตัว TIE Scout ซึ่งเป็น TIE ที่ติด Hyperdrive สำหรับทำภารกิจสอดแนม TIE FC ยาน TIE ที่ลดปืนเลเซอร์เหลือแค่ปืนเดียวจาก 2 ปืน และติดเซ็นเซอร์เพิ่มความแม่นยำในการยิง TIE RC ยาน TIE สำหรับลาดตระเวน TIE Lander ที่คล้ายๆกับ TIE Bomber ที่เพิ่มห้องที่ 3 ขึ้นมาสำหรับบรรทุกผู้โดยสาร TIE Punisher เป็น TIE Bomber เวอร์ชันหนักที่เพิ่มห้องเป็น 5 ห้อง เพื่อให้สามารถบรรทุกยุทโธปกรณ์ได้มากขึ้น TIE GT ที่เป็น TIE ทิ้งระเบิดเวอร์ชันแรกๆ ก่อนที่จะพัฒนาเป็น TIE Bomber TIE Aggressor ซึ่งเป็น TIE ติดอาวุธหนักที่ควบคุมโดยนักบินคนที่ 2 TIE Crawler รถถังที่หน้าตาเหมือน TIE Fighter และ Auto Fighter ซึ่งเป็น TIE Fighter ที่ควบคุมโดยระบบ droid แทนการใช้นักบินครับ แถมนอกจาก Empire แล้ว TIE Fighter ยังถูกใช้โดย Mining Guild หรือสมาคมเหมืองแร่ของกาแล็กซี่สำหรับดูแลความปลอดภัยในการขุดเหมือง ซึ่ง Mining Guild ได้รับอนุญาตให้ใช้ TIE Fighter ได้ เพราะความสัมพันธ์อันดีกับทาง Empire นั่นเองครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ก็คือเหล่า TIE Fighter ของฝั่ง First Order และ Final Order ซึ่งพัฒนาต่อมาจาก TIE ในยุค Empire ไว้มีโอกาสผมจะหยิบมาให้พูดคุยกันครับ หมดแล้วครับสำหรับซีรีส์ TIE Fighter ของ Empire ถ้าอยากให้ผมหาข้อมูลอะไรมาพูดคุยกันอีก อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ และถ้าชอบฝากกดไลค์และ Subscribe ช่อง Hyperspace Tales ไว้หน่อยนะครับ